สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ครับพี่น้องครับเช่นเคยนะครับกลับมาพบกันนะฮะในช่วงของการศึกษาการเรียนรู้เรื่องของอัลกุรอานนะครับเราคงยัง อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่ากุรอาน คือทางนำ กุรอานคือธรรมนูญ กุรอานคือทางรอดของมวลมนุษยชาติอย่างไรนะครับแน่นอนแหละครับถ้าพูดถึงเรื่องของกุรอานนะครับหลายครั้งที่เรามักจะได้ยิน หลายครั้งที่เราคิด ว่ามันเกินความสามารถมันยากเกินที่เราจะทำความเข้าใจมันยากเกินที่เราจะศึกษาเพราะ อายุที่มาก เพราะเวลาที่น้อย เพราะภาษาที่เราไม่รู้เลย ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยครับพี่น้องมันเป็นกำแพงที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้น มันเป็นความรู้สึกหรือมันเป็นกำแพงที่เราบอกเราก็ไม่ใช่วิศวะเราก็ไม่ใช่ เขาเรียก พนักงานหรือพูดง่ายว่าก่อสร้างไม่เป็นอ่ะ แต่หารู้ไหมว่าเราเป็นนักก่อสร้างที่ตัวยงเลย เราสร้างกำแพงเกิดขึ้นที่สูงแล้วหนา นะโดยไม่รู้ตัว กำแพงนี้คืออะไรครับคือกำแพงกั้นไม่ให้เรา ได้ไปถึงอัลกุรอาน กำแพงกั้นไม่ให้เราได้ศึกษาเรื่องของศาสนา กำแพงกั้นไม่ให้เรานั้นได้รู้จักทำความเข้าใจอัลอิสลามอย่างถ่องแท้ทั้งที่เราเป็นมุสลิม เห็นไหมฮะ ทำไมล่ะครับ นี่แหละเพราะความคิดความเข้าใจต่างๆเหล่านี้วันนี้จึงอยากจะมาบอกกับพี่น้องครับว่ากุรอานไม่ได้ยากเกินความสามารถ ทุกคนสามารถจับต้องได้เลย นะขอยืนยันอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะเนื่องจากกุรอานนี่นะครับ ถูกประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และไม่ได้บอกเฉพาะคนรวยที่ทำได้คนจนที่ทำได้หรือคนเฉพาะคนที่ได้ไปเรียนตอนเล็กๆถึงจะทำได้ไม่ใช่เลย มวลมนุษยชาติ มนุษย์ทุกคน นะไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครจะเป็นอาหรับไม่ใช่อาหรับจะเป็นคนอายัมหมายถึงคน ต่างประเทศหรืออะไรได้หมดแล้วครับ คุณจะ ประเทศนั้นจะพูดภาษาอะไรก็แล้วแต่กุรอานเป็นภาษาอาหรับนี่แหละครับ เราทุกคนสามารถจับต้องได้จับต้องหมายถึงว่าเอื้อมถึงศึกษาได้ทำความเข้าใจได้ครับ ในรูปแบบที่แตกต่างกันด้วยนะ วันนี้พี่น้องครับ กุรอานนี่เราจะทำความเข้าใจในเรื่องของความมุมมอง วิธีคิดความเข้าใจอัลกุรอานเป็นช่วงๆของอายะห์ ที่จะทำให้เราได้เห็นภาพ ให้รู้ว่ากุรอานบอกทั้งหมดเลยนะ ฮะ คงไม่ใช่มาแปลทีละคำว่าอินนาแปลว่าแท้จริงวาแปลว่าและนะครับ แล้วก็คำพูดแต่ละคงไม่ใช่แค่นั้นนะอันนั้นก็ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งมันไม่ได้ยากนะมันใช้เวลานานนะบางครั้งทำให้เรานั้น ไม่ได้ในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมาแล้วก็มันนานเกินไปทำให้เรารู้สึกท้อกำแพงที่เพิ่งทุบไปเมื่อสักครู่นี้มันจะกำลังก่อขึ้นมาใหม่แล้วนะดังนั้นนี่คือหนึ่งช่องทางนะครับอยากให้เราได้เข้าใจนะว่ากุรอานนั้น ให้มุมมองให้วิธีคิดกับเราได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะครับถ้าเราได้ศึกษาเราได้ทบทวนนะพี่น้องเปิดหนังสือเปิดกุรอานตามได้เลยนะฮะเรายังอยู่ในซูเราะห์ที่29ซูเราะห์โทษทีฮะยุสที่29ซูเราะห์ อัลฮากะห์ เปิดมาเลยซูเราะห์อัลฮากะห์วันนี้อายะห์ที่11นะครับขอเท้าความไปของตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับที่ ประชาชาติทั้งหลายที่กุรอานยกมานะสมูด นะครับอาด นะครับฟิรเอาน์ นะและประชาชาติของนบีลูต สี่กลุ่มนี้ที่ กุรอานได้บอกเอาไว้พวกเขาทั้งหลายนั้นต่อต้านฝ่าฝืนปฏิเสธคำบอกกล่าวหรือคำสอนของรอซูลของพวกเขา แถมยังดุด่าเขาเรียกด่าว่าล้อเลียนท้าทายนะฮะกระแนะกระแหนเยาะเย้ยทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรดารอซูลเขานั้นเลิกการเผยแพร่เลิกการปฏิบัติการบอกกล่าวเรื่องศาสนา สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ บทลงโทษที่มาที่แตกต่างกัน นะฮะ บทลงโทษที่มาที่เขาเรียกไม่เหมือนกันมีความเขาเรียกดุดันมีความน่ากลัวที่แตกต่างกันซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้รู้ถึงเหตุการณ์ในอดีตเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเราในปัจจุบันและอนาคตนะครับเหตุเพราะอะไรครับเหตุเพราะพวกเขาเหล่านั้นฝ่าฝืนและปฏิเสธ รอซูลของพวกเขานะครับมาดูครับอายะถัดไปที่บอกว่าอินนาลัมมาตะกัลมาอูอันนี้บอกถึงรายละเอียด ใน ของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ที่เราจะเห็นว่าเมื่อ เราได้ให้น้ำ นะมันพุ่งขึ้นมานะมันทะลักขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ฝนนั้นได้ตกลงมานะในยุคหรือในช่วงของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม พี่น้องเห็นนะฮะ แต่ละรอซูลที่ประชาชาติของพวกเขาฝ่าฝืน ที่ประชาชาติของพวกเขานั้น เขาเรียกไม่ยอมรับคำบอกกล่าวก็จะโดนบทลงโทษเรียกว่าอาซาบเนี่ยนะฮะที่แตกต่างกัน แต่ละอาซาบ มีข้อคิดให้กับพวกเราทุกคนนะ ให้เห็นว่าอันนี้คือเล็กๆน้อยๆเองนะ ฮะ เล็กๆน้อยๆ ที่เราจะได้ เขาเรียกศึกษาเรียนรู้และได้เห็น นะดังนั้นในของนบีนูบอกว่าอะไรครับ วะละอินนาละมาตะกอลฮามัลนากุมฟินจาริยะ นะ เราได้ให้ใครครับ ให้ได้อุ้มพวกท่านคืออุ้ม ประชาชาติหรือกลุ่มชนที่เชื่อนบีนูเนี่ยให้ล่องลอยในน้ำได้ก็คือเรือนั่นเอง พี่น้องถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่า ตอนนบีนูอะลัยฮิสสลามเผยแพร่ศาสนาเนี่ยนะ อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์มาบอกว่าไม่มีใครจะรับอิสลามแล้ว บอกตอนไหนฮะ ไม่ใช่บอกวันที่สองนะ หลังจาก950ปีครับ ทุ่มเทพยายามทำอย่างนี้ซ้ำๆบ่อยๆแบบเขาเรียกว่าไม่เคยท้อแท้ เมื่อ ครบกำหนดดูแล้วไม่มีใครรับ คนที่รับอิสลามก็ยังรับอยู่ครับก็ไม่ได้ออกจากอิสลามแต่อย่างใดแต่คนใหม่นี่ไม่มีแล้ว พูดง่ายว่าปิดประตูแล้วพวกเขาเหล่านั้นนี่แหละครับอาซาบจึงมา จึงได้บัญชาใช้ให้นบีนูอะลัยฮิสสลามสั่งการแล้วก็บอกแล้วก็ช่วยกันสร้างเรือขึ้นมาซึ่งถูกเยาะเย้ยว่าไม้เรืออย่างนี้จะไปไหน นะ เราอยู่ในหุบเขาเป็นชาวเขาเรียก ไม่มีทะเล แล้วจะสร้างเรือไปทำไม นะ ความเยาะเย้ยว่าจะเอาหมาป่ามาลากเรือให้วิ่งบน ภูเขาบนทะเลทรายหรือ ก็หัวเราะเยาะนบีนู เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมครับคำสอนไม่ยอมเชื่อฟังคำตักเตือนไม่ยอมได้สติแถมอะไรที่นบีทำก็มาเยาะเย้ยถากถาง เพื่อให้ อายเพื่อให้หยุดเพื่อให้เลิกลา ในข้อปฏิบัติต่างๆนะครับนั้นอัลลอฮ์บอกว่าฮามันลากุมฟินจาริยะนั้นให้รู้ว่า บรรพบุรุษของเรา คนก่อนหน้านี้ นะพวกเขาได้สร้างเรือและอัลลอฮ์ก็ให้เรือเนี่ย ลอยได้อยู่บนน้ำลอยได้อยู่บนน้ำนะลีนะจะอาละฮาละกุมตัซกิเราะตันวะตะอีฮาอุซุนุวาอียะ ข้อนี้ครับทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องที่ผมเรียนกับพี่น้องทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มรายการเนี่ยบอกว่า อดีต เรื่องราวต่างๆไม่ใช่นิทานเล่าสู่กันฟังนะ แต่มันเป็นบทเรียนเป็นข้อคิด และนี่แหละครับเป็นสิ่งที่พยายามจะบอกว่ากุรอานเนี่ยมันมีวิธีคิดให้กับเรา นั้นตรงนี้อายะบอกชัดเจนครับบอกว่าลีนาจะอาละฮาละกุม นะ ตรงนี้ย้อนกลับมาเพื่อเราได้ทำอย่างนี้ได้ มาบอกอย่างนี้และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้เพื่ออะไรครับลีนาจะอาละฮาละกุมโอประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดเอ๋ยคือพวกเราทุกคนเพื่อให้เราได้เลยตัซกิเราะห์ ได้ข้อคิด ได้บทเรียน ได้การตักเตือน นะครับ และก็ได้มุมมองที่ต้องรู้ว่า ใครที่ใหญ่กว่าใครที่แข็งแรงกว่าใครที่อยู่นานกว่ามีหมดเลยครับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนี่นะ ประชาชาตินี่ยาวกว่าเพื่อนนะ เพราะอย่าลืมนบีนูฮ์เผยแพร่950ปีพี่น้องลองคิดดู ลองคิดดูคนที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ย ที่ท่านนบีนูฮ์พยายามบอกกล่าวพยายามไม่ได้ตายจากไปนะ แล้วคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นไม่ใช่นะเขาก็ยังอยู่ยังรู้จักยังเข้าใจมาตลอดหมายถึงเข้าใจว่านบีนูฮ์คือคนอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ แต่ทำไมครับไม่เชื่อฟัง ฝ่าฝืนได้นานถึง950ปีลองคิดดูว่าหัวใจกระด้างขนาดไหน วันนี้เรามีอายุเท่าไหร่พี่น้องครับ นะ อายะนี้เนี่ยโฟกัสมาที่อุมมะห์มุฮัมมัดียะห์ประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือพวกเราทุกคน ดังนั้นเวลาเราทราบเราเข้าใจเนี่ยพี่น้องย้อนกลับมาและเราล่ะครับ อายุไขเท่าไหร่ อาจจะมารู้จักอิสลามตอน40ก็ไม่แปลกนะ ไม่ใช่ไม่แปลกหมายถึงว่าก็ยังมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจแล้วก็ คือพี่น้องอย่าไปห่วงเรื่องฟอร์มเลยครับกลัวเสียฟอร์ม40แล้วอ่านกุรอานไม่ได้กลัวเสียฟอร์มไม่มีฟอร์มหรอกครับพี่น้อง มันมีกับได้กับไม่ได้ มันมีกับถูกกับผิดมันมีกับตกนรกกับขึ้นสวรรค์ไม่มีฟอร์มพี่น้อง จำไว้นิดหนึ่งครับว่า ฟอร์มนี่นะฮะ ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปร่าง ไม่มีราคา ทำไมมนุษย์เราจึงรักษาฟอร์ม แบบ เขาเรียกทุ่มเทด้วยชีวิต ทุ่มเทด้วยทุกสิ่งทุกอย่างรักษาฟอร์มไว้ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะฟอร์มนี่ช่วยอะไรไม่ได้นะ ช่วยบริหารจัดการก็ไม่ได้ช่วยครอบครัวก็ไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ช่วย อะไรไม่ได้เลยแต่ทำไมต้องรักษามัน ต้อง ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อรักษามันเอาไว้เพื่อ แต่นั้นเราคิดใหม่พี่น้องครับ นี่แหละครับที่กุรอานบอกว่าลีนะญะอะละฮาละกุม ตัซกิเราะตันวะตะอีฮาอุซุนุวาอิยะห์ นะ เพื่อเป็นคติเตือนใจเป็นข้อคิด นะให้เราได้ตระหนักและรักษาไว้ซึ่ง อะไรอีมานการศรัทธาข้อปฏิบัติแบบฉบับคำตักเตือนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อได้รู้แล้วเมื่อได้ยินแล้ว นะครับ อย่าได้เมินเฉยพี่น้องอย่าได้มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่จง นำ เรื่องราวนำข้อคิดต่างๆมาทบทวนในตัวเอง มาทบทวนในตัวเอง บางคนพี่น้องครับ ชีวิตทั้งชีวิตอาจจะไม่เคยทำอะไรมาดีเลยหมายถึงเป็นมุสลิมก็จริง นะครับแต่ไม่เคยที่จะเข้าใจไม่เคยที่จะศึกษาไม่เคยที่จะเรียนรู้ นะวันหนึ่งอัลลอฮ์เขาเรียกเตือน อัลลอฮ์สะกิด นะให้เขาได้สำนึกนะบ้างก็โดนรถชน ถูกไหมฮะ บ้างก็ป่วย นะ บ้างก็เขาเรียกว่า จากเดิมพูดเจ้าเจ้าเจ้านะฮะ เขาเรียกเหมือนกับท้าทายเหมือนกับว่าไม่เป็นไรไม่นมาก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยว่ากันเนี่ยพูดประมาณอย่างนี้ แล้ววันหนึ่งเมื่ออัลลอฮ์ให้ เขาเรียกสะกิดเล็กๆน้อยๆอาจจะให้ป่วย นะอาจจะให้ เจออุบัติเหตุ อาจจะเจอกับอุปสรรคนะ ที่เขาเรียก สลดนะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมบ้านไม่จะไฟไหม้นะพูดง่ายว่ายังไม่ได้สิ้นชีวิต เป็นการเตือนพี่น้องครับ ดังนั้นถ้าเราได้สติ จะเก่งไปไหนพี่น้องครับ จะเก่งไปไหนจะคิดว่าเรา เขาเรียกจะเอาตัวรอดได้ด้วยอะไร แค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยช่วงนี้โควิดมาเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้อง แล้วเราจะเก่งไปไหนล่ะครับ จะย้อนกลับมาเป็นบ่าวที่ศรัทธาเป็นคนที่เริ่มต้นนะ ตั้งใจสร้างสรรค์อามันที่ดี ไม่ได้หรือ นะ ทิ้งเถอะครับฟอร์มทั้งหมดทิ้งเถอะครับการที่จะใครจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับอดทนสักนิดยังไงมันก็ต้องเจ็บแหละครับ เพราะเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะทำอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้ถ้าเราทำดีมีคนกระแนะกระแหนมีคนพูดถากถางหรือแซวเราจนกระทั่งเรามีความรู้สึกอดทนพี่น้องครับ ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังไม่ให้เราเสียชีวิตท่ามกลางยังไม่ทำความดีอะไรเลย ตรงนี้ต่างหากที่เราควรจะคิดอนาคตดีกว่าจมปักกับอดีต นะคิดสิ่งที่เราจะต้องไปพบเจอ ดังนั้นปัจจุบันต้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีถึงแม้ว่ามันจะ เพิ่งจะมารู้ตอนที่เราอาจจะเดินไม่ได้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับอิสลามไม่ได้บอกเลยว่าถ้าถึงเวลานี้เราจะทำดีไม่ได้ไม่ใช่ครับแค่เสี้ยววินาทีนะ ถ้าเราเป็นบุคคลที่เตาบะห์ตัวกลับตัวกลับใจสำนึกผิด นะเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะอัลลอฮ์รับ อัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นพี่น้องครับถ้ายังมีโอกาสพี่น้องเริ่มเถอะครับไม่ว่าจะเป็นนมาซก็ดีนมาซไม่เป็นพี่น้องเรียกใครมาสอนก็ได้ ไม่ต้องอาย นะครับไม่ต้องอายอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้เรียกใครมาก็ได้วันนี้เรามีสื่อต่างๆนะครับฟังรายการเปิดเลยครับอันนี้เรามีรายการ24ชั่วโมงพี่น้อง เราได้ฟังเราได้ตลอดนะครับได้เตือนตัวเราเองได้สำนึกตัวเราเองนะครับและหันกลับมาเป็นบ่าวที่ดีนี่คืออายะห์กุรอานนะครับที่บอกกับพวกเราทั้งหลายว่าตัซกิเราะตันวะตะอีฮาอุซุนุวาอียะห์ เพราะอะไรครับเมื่อถึงวันนั้นมาดูครับ ฟะอิซานุฟิคฟิสซูรินัฟคะตุนวาฮิดะห์เมื่อถึงวันนั้นวันที่ สังถูกเป่าขึ้นเนี่ยนะมันแค่ทีเดียวเป่านะหมดทุกอย่างเลยครับกลับตัวกลับใจไม่ได้แล้วทำอามันอะไรไม่ได้แล้วไม่ว่าอะไรที่เราอยากที่จะแค่เสี้ยววินาทีของความดีก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่กระทันหันเกิดขึ้นและมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครย้อนกลับมาได้ นะฮะวะฮุมิลาติลอัรดุวัลญิบาลุฟะดุกกะตาดักกะตันวาฮิดะ อย่าลืมนะฮะสังเมื่อถูกเป่าขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นครับ อะไรจะเกิดขึ้นอัลลอฮ์บรรยายภาพให้เห็น เราที่บอกว่าโอ้โห จะยิ่งใหญ่จะเก่งกาจจะนู่นจะนี่อย่าลืมพี่น้องครับความสูงเรากับภูเขานี่แตกต่างนะความแข็งแรงระหว่างเรากับภูเขาก็แตกต่างนะ ฮะความมั่นคงที่ปักลงไปในพื้นดินเราและภูเขาก็แตกต่างดังนั้นข้อนี้ที่อายะห์กุรอานบอกกับเราทั้งหลายว่าวะฮุมิลาติลอัรดุวัลญิบาลุฟะดุกกะตาดักกะตะวาฮิดะ แค่เป่าครั้งเดียวทุกอย่างมันกระจัดกระจายมันแตกสลายครั้งเดียวเลย ปิวว่อนไม่เหลืออะไรเลยแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนล่ะครับ พี่น้องเราจะไปอยู่ตรงไหน เราจะเหลืออะไร นะสิ่งที่มันแข็งแรงสิ่งที่มันมั่นคงสิ่งที่มันสูงตระหง่า นะ ที่อัลลอฮ์สร้างมาบนหน้าแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าเราอีก และเมื่อสังถูกเป่าขึ้นมัน แตกสลายกระจัดกระจายไปทั่วเราเหลืออะไร เราจะหนีไปไหนพี่น้องครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ สะท้อนและย้อนให้พวกเราทั้งหลายได้เห็นนะครับว่านี่คือคำเตือนนี่คือคำนะซีฮัตนี่คือโอกาสของประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือพวกเราทุกคนดังนั้นพี่น้องครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดโอกาสเป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้าอย่าปล่อยให้มันไปอย่าปล่อยให้มันลุล่วงไปโดยที่เราไม่ได้สำนึกไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยดังนั้นกุรอานนะครับมีอะไรที่ทำให้เราได้สติมีอะไรทำให้เราได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายขออย่างเดียวพี่น้องครับ ขออย่างเดียวว่าขอใจสักนิดหนึ่ง ให้กับอัลกุรอาน เริ่มต้นการฟังเริ่มต้นการศึกษาเริ่มต้นการ ทำความเข้าใจและพี่น้องจะเห็นว่ากุรอานเตือนเรากุรอานบอกเราให้มีวิธีคิดเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราจะเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนความคิดด้วยใช้กุรอานเป็นทางนำเราเปลี่ยนความคิดด้วยใช้กุรอานเป็นทางออกเราเปลี่ยนความคิดด้วยใช้กุรอานเป็นธรรมนูญ ชีวิตเราจะเปลี่ยนครับ เราอาจจะเคยว่าคนอย่างงู้นอย่างนี้ว่าหมายถึงกระแนะกระแหนพูดแซวแต่เมื่อเปลี่ยนความคิดเราก็ต้องยอมรับความเจ็บปวดบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะจากคำพูดของเราเองนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะเจ็บปวดอันนี้มันไม่มีบาดแผลอะไรหรอกมันเป็นความรู้สึกที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีวิธีคิดที่แตกต่างสิ่งต่างๆแล้วนี้จะค่อยๆหมดไป และสิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สำคัญก็คือเรามีกุรอาน เรามีทางนำเรามีสิ่งที่จะ คอยให้กำลังใจกับเรานะครับอย่าลืมพี่น้องครับเสียงอิสลาม24ชั่วโมงเนี่ยสอนเราให้เราได้รู้ตลอดขออย่างเดียวขอใจพี่น้องว่าพี่น้อง ให้ใจหรือเอาใจมาศึกษาเรื่องของอัลกุรอานและเราจะเห็นว่า สิ่งที่มันดีเยอะแยะมากมายในอัลกุรอานนะครับทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับในชีวิตนี้นะครับเอาละครับพี่น้องครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม